ครับสวัสดีครับพี่น้องปองปาย FC ของป๋าจอนทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อเมื่อนี้ได้มา แสดงความยินดีงานมงคลสมรสนะครับหลานสาวนะครับอยู่ที่หมู่หนึ่ง ตำบลพุเตยอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ครับขอยินดีกับ หลานสาวด้วยครับเด้อขอให้มีความสุขในวัดวิวานะครับในบริเวณงานกำลังเริ่มสตาร์ทนะครับเด้อ นี่ครับ อันนี้เจ้าสาวครับ สวยมาก นะครับบริเวณงานกำลังเริ่มแล้วครับ
อันนี้หันใหม่ไหม
บริเวณงานนะครับ
เพราะว่าจะให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวนั่งฝั่งนี้ต้อง
บริเวณงานนะครับเด้อ โอเคครับเริ่มสตาร์ทแล้วครับ ครับตอนนี้ขบวนเจ้าบ่าวกำลังมานะครับ เบิ่งครับพี่น้องโอ้โหรู้สึกว่าขบวนยิ่งใหญ่อลังการจริงๆนะครับนะวันนี้แต่งงาน หลานสาวของเจ๊ใหญ่เขาเนาะครับเนาะ ขบวนกำลังแห่มาแล้วครับเด้อโอ้โหสุดยอดอลังการจริงๆในรถเจ้าบ่าวนะครับตอนนี้ยังเจ้าบ่าวยังไม่ได้ขึ้นรถเลย เจ้าสาวเขายินดีต้อนรับเข้าสู่ เวลานะครับ พี่น้อง ขบวนเจ้าบ่าว สุดยอดครับ
ระวังรถด้วยนะครับระวังรถ
ครับตอนนี้กำลังจัดอยู่ ขบวนเจ้าบ่าวนะครับ
ตกใส่เกินเกินจะช่วยเหลือเกินอย่าใกล้ชิด แม่เจ้า ตามที่อะไร อะไรเธอ ตกลงใจก็มีลูกไม้ก็หาก็ที่ให้เธอเลิกเป็นแม่ไม้มาเป็นยาย นะไม่ เพลงขันหมากอาจารย์ ทีแรกพี่คิดจะพาน้องหนีแต่พอคิดอีกทีเพราะกลัวน้องพี่อับอาย พี่เป็นชายชาติทหารพี่ก็รับประกันว่าพี่ยังรักกับชายเรื่องพานีพี่ไม่เอาแล้วน้อง
อันนี้คือ ขบวนขันหมากทางเจ้าบ่าวนะครับกำลังจะแห่เข้าไปหาเจ้าสาวนะครับ
เรื่องพานี พี่ไม่เอาแล้วน้อง พี่มาตองคิดดูมันอดโตอกใจ พี่เป็นชายชาตรีควรรู้จักอาชีพประเพณีของไทย รักน้องจึงต้องมาขอแต่งถึงสินสอดจะแพงพี่ก็ยอมสบายพี่พกเงินมาหลายหมื่นเพื่อมาให้สามชื่นใจให้ชื่นหัวใจ ได้จูบน้องให้ชื่นหัวใจให้สมกับที่ได้ยกการมา มา ปีเสด็จแก้วก็มองคำตั้งกันไม่ได้ตุ้ยตายสักสิ่ง ทุกตรงแต่หน้าตางานยิงยิ่งนกเตรียมเต็มตาบางโบ ไม่น่าเลยไม่น่าเลยมาลงตาบาง จะปีแต่แก้ก็มองกับตั้งกันไม่ได้ตุ้ยตาย แก้บอกกับตั้งกันไม่ได้ตุ้ยตาย ทุกตรงแต่หน้าตางานยิงนกเตรียมเต็มตาบาง
นี่คือขบวนเจ้าบ่าว
เปลี่ยนเป็นเพลงขันหมาก เด้ตาเด้เด้โอ้
นี่คือประตูเงินประตูทองนะครับ ทางเจ้าสาวเยอะจริงๆครับ
สำหรับวันนี้
ครับตอนนี้กำลังวุ่นวายอยู่ครับ
สำหรับแม่เจ้าบ่าวของเราก็คือคุณพ่อ
ตอนนี้เจ้าบ่าวกำลังแห่มายังบ้านเจ้าสาวนะครับโอ้โหกระทึกคึกโครม
น้อย แม่เจ้าบ่าวของเรา
ญาติเยอะจริงๆครับ
แม่ เจ้าบ่าวของเราก็คือ คุณแม่สวนเดือนครับถุนนอกนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกคนทุกท่านนะครับที่ได้มาร่วมงานสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกสิ่งอย่าง
ตอนนี้กำลังแห่มายังบ้านเจ้าสาวนะครับ
สำหรับปีใหม่ปี 68 นี้นะครับ
ผ่านประตูมาหลายประตู ทางเจ้าบ่าวนะ สนุกสนานกันนะครับสนุกสนานกันตามประเพณี พี่น้องชาวไทยเรา มืดหน่อยนะครับนะเพราะว่าแสงไม่ได้ เอา เจ้าบ่าวกำลังจะมา กำลังชากลากดึงกันเป็น ตอนนี้ก็ อันนี้คือพ่อเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับ จูงแขนเข้ามาแล้วครับจูงแขนเข้ามา
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
ตอนนี้กำลังพ่อพราหมณ์กำลัง
อะระหะโต
ต้อนรับลูกเขยเข้าบ้านนะครับ
ปัจจมา เอทิโน นาโถ โต สัมโพธิ มุตตมัง จตุ สัจจังปกาเขติ ธัมมะ จักกังภวัต ตายิ เอเตนะ
ตอนนี้พ่อเจ้าบ่าวพ่อเจ้าสาวกำลัง นี่กำลังจะ ตอนนี้กำลังจะนับสินสอดนะครับ
ช่วยเลี้ยงช่วยเลี้ยงแม่
เลี้ยง ครับเป็นเงิน200,000 กว่านะครับพร้อมทอง ตอนนี้กำลังนับเงินสินสอดนะครับกำลัง ตอนนี้กำลังนับสินสอดเป็นเงิน200,000ทองก็ทองอีก5 บาท ตอนนี้สินสอดก็ครบแล้วนะครับเนาะตามจำ ครับบรรดาญาติสนิทมิตรสหายกำลังนับสินสอดกำลังจะเข้าวิวาห์ แต่งงานครับ ครับทีมงานป๋าจอนก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับขอให้คู่บ่าวสาวจงมีแต่ความสุข ความเจริญนะครับรักกันไปจนถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรเจอกันในคลิปหน้านะครับนะขอให้ลูกหลานจงมีแต่ความสุขความสุขนะครับขอให้มีแต่ความสุขความสุขกัน ทั้งสองคนนะครับ
ขันหมากมาแล้ว ขันหมากมาแล้ว มาแล้วน้องแก้วรับด้วยวันนี้คนสวยแต่งชุดอะไร ทีแรกไม่คิดจะพาน้องนี้แต่พอคิดอีกทีก็กลัวน้องพี่อับอาย พี่เป็นชายชาติทหารพี่ก็รับประกันว่าพี่ยังรักศักดิ์ชายเรื่องพานีพี่ไม่เอาแล้วน้องเรื่องพานีพี่ไม่เอาแล้วน้องพี่มาตรองคิดดูมันอดสู้แก่ใจ พี่เป็นชายชาตรีควรหรือยังขยี้ประเพณีของไทย รักน้องประตูทองน้องอยู่ทางไหน จะได้ใจเพื่อเปิดทางเข้าไปหานวลนางแม่ผิวสีไข่ จะได้จูบน้องให้ชื่นหัวใจ จะได้จูบน้องให้ชื่นหัวใจ ให้สมกับที่ได้ยกขันหมากมา ทีแรกพี่คิดจะพาน้องนี้แต่พอคิดอีกทีก็กลัวน้องพี่อับอายพี่เป็นชายชาติทหารพี่ก็รับประกันว่าพี่ยังรักศักดิ์ชายเรื่องพานีพี่ไม่เอาแล้วน้องเรื่องพานีพี่ไม่เอาแล้วน้องพี่มาตรองคิดดูมันอดสู้แก่ใจ พี่เป็นชายชาตรีควรหรือยังขยี้ประเพณีของไทย รักน้องจึงต้องมาขอแต่งถึงสินสอดจะแพงพี่ก็ยอมถวายพี่พกเงินมาหลายหมื่นเพื่อมาให้สามชื่นใส่ตู้เซฟไว้ บอกกับพี่สินวลน้องประตูเงินประตูทองน้องอยู่ทางไหน จะได้ใจ เพื่อเปิดทางเข้าไปหานวลนางแม่ผิวสีไข่ จะได้จูบน้องให้ชื่นหัวใจ จะได้จูบน้องให้ชื่นหัวใจ ให้สมกับที่ได้ยกขันหมากมา